เดี๋ยวพระอาจารย์
ยังไงก็บุญเพิ่มเติมให้ญาติพี่น้องเหมือนเดิมนะสาธุสาธุวันนี้ อาจารย์
เปรมจิต
เปรมจิตฤทธิทิศฤทธิทิศพร้อมมีคุณโยม
พี่สาวจินดารัตน์
จินดารัตน์ฤทธิทิศทองไทยพร้อมมีคุณโยม
ภูมิรีบัวขาว
ภูมิรีบัวขาว แล้วก็
ทองศรีบัวขาว
ทองศรีบัวขาว แล้วก็น้อง จินจินน้องทองแล้วก็น้องดารินดารินก็ไป ตอนนี้อยู่นี่อยู่นี่ก็ก็คุณโยมนัทสุสยานัทสุยา
คำพลัตน์
นัทสุดาคำพลัตน์เนี่ยมาทำบุญตักบาตรวันนี้เป็นพลังบุญให้ครบรอบ สี่หกปีแล้วนะนี่อาจารย์สังคมฤทธิทิศนะได้มาทำบุญวันที่สิบสี่เดือน ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ดวันนี้ก็ครบปีพอดีพอดี หกปีอานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโยมได้เป็นพลังบุญวันนี้คุณโยมว่านะโมสามจบนะว่า ว่านะโมสามจบเอาคำถวายนิดนึง สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยังพันเต สังฆทานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานิ สัปปะริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ข้าพเจ้า ขอถวายสังฆทาน เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ขออานิสงส์ จากการถวายครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีความอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่และการงาน พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง อันหนึ่ง ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แด่ดวงวิญญาณ บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร แม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอมีส่วนร่วม ในการถวายครั้งนี้ ของข้าพเจ้า ขออาราธนา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษา ข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติญาติ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุต่อไปจะได้บังสกุลรีบติดพัดลมนิดหนึ่ง ให้ถึงดวงวิญญาณญาติญาติที่ล่วงลับไปมีอาจารย์หนึ่งอาจารย์สังคมฤทธิทิพย์ อันที่สอง คุณตาอานัทบัวขาวท่านที่สาม คุณแม่วิภาบัวขาวที่สี่ คุณพ่อมานะบัวขาวท่านที่ห้า คุณโยมสีนาคำพรัตน์และก็นางปีดา คำพรัตน์ท่านที่เจ็ดคือนายเอี่ยมเสียงปีเปรม
เอี่ยมเชียง
เอี่ยมเชียง ปีเปรมท่านที่แปดนางเพ็ญ
เพชรนวล
เพชรนวล
ปีเปรม
ปีเปรม ท่านที่เก้าคุณย่าสุทธีอาจารย์สุทธีกัมปรัตน์และก็ท่านที่สิบคุณปู่ โพกัมปรัตน์และก็ท่านที่สิบเอ็ดนายสวนนางผุยฤทธิทิพย์ท่านที่สิบสองนายพิศักดิ์ ทองไทยและบิดามารดาท่านที่สิบสามนางสุเพ็ญไสยสมบัติ ท่านที่สี่นางเพ็ญบัวบ้วย
เพชรบวย
เพชรบวยไสยสมบัติท่านที่สิบห้านายดิเรกนางมังกร นายดิเรก
ดิ
ดิโลกสาธุสาธุ นางมังกรนิยมธรรมนิยมธรรมท่านที่สิบหกนายนครเปรมและญาติญาติผู้ร่วมกันไป ที่ไม่ได้อ่านนามทุกท่านขอรับพระรายสงฆ์จากที่ ญาติญาติที่ไลมาถวายมีน้ำปานะและก็ข้าวสารและก็ไข่แล้วก็ มาม่าดูชาแล้วก็เป็นพลังบุญด้วยนะสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข